สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทวันนี้นะฮะจะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกมนัดอุ่นเครื่องครับของเชลซีในโปรแกรม Summer Series ครับจะเจอกับทางนิวคาสเซิลนะครับก็จะลงเตะกันในเช้าวันพฤหัสบดีครับเวลา เจ็ดโมงสิบห้า นะครับซึ่งแน่นอนครับเราจะไปดู line up ที่คาดว่าจะลงสนามนะครับแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งก่อนจะไปดูตรงนั้นนะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับอย่าลืมไปหาลองซื้อชิมกันได้นะฮะแล้วก็ขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid นะครับใครที่สนใจรถยนต์ครอบครัวแล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับแนะนำเลยฮะสำหรับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับอ่ะไปว่าถึงความพร้อมของทั้งสองทีมครับทางฝั่งของ นิวคาสเซิล กันก่อนนะครับก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจเล่นหลังสามนะครับเพราะว่าเอ็ดดี้ฮาวนี่มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นอยู่พอสมควรมาร์ตินดูบราฟกาครับได้เฝ้าเสา เก้าสิบ นาทีเต็มในเกมก่อนหน้านี้แล้วก็นิกโป๊ปเนี่ยเพิ่งกลับมาซ้อมได้ก่อนหน้านี้แล้วก็ลอริสคาริอุสนะครับอดีตประตูลิเวอร์พูลก็มีโอกาสได้ลงเล่นเช่นกันขณะที่ฮาวิบานส์ครับตัวใหม่ที่ย้ายมาจากเลสเตอร์น่าจะมีชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองหลังจากเพิ่งย้ายเข้ามานะครับที่เหลือเนี่ยก็น่าจะพร้อมลงเล่นกันหมดนะฮะก็ไปดู line up ที่คาดของนิวคาสเซิลกันก่อนนะครับก็ทางประตูเป็นลอริสคาริอุสนะครับขณะที่แบ็คขวาน่าจะเป็นคิรันทิปเปียแบ็คซ้ายเป็นแดนเบิร์นเซนเตอร์เป็นฟาเบียนแชร์กับสเวนบอตแมนนะฮะกลางคู่ในฝันเลยครับซันโดโตนาลีเล่นกับทางบูโน่กิมาไรส์แนวรุกก็จะมีเจลลินตันมิเกลอัลมิรอนอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็คาลัมวิลสันนั่นเท่ากับนิวคาสเซิลเนี่ยถือว่าจัดเต็มเลยนะครับสำหรับการเจอกับเชลซีนะฮะส่วนฝั่งของเชลซีเนี่ย นะครับจากสภาพทีมนะครับก็ ทางนิโคลัสแจ็กสันอาจจะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะฮะหลังจากฟอร์มดีในเกมนัดที่แล้วนะครับที่เหลือเนี่ยมาโลกุสโตอังเดรซานโตสก็อาจจะได้พักนะครับคือสื่อเขาคาดการณ์ว่าอาจจะเอาลุยส์ฮอลเล่นทางขวาด้วยซ้ำที่เหลือเนี่ยพวกเอนโซฟ r นันเดสครับที่เอ่อเรียกว่าร่างกายน่าจะสมบูรณ์แล้วก็มีโอกาสจะสตาร์ทเป็นตัวจริงรวมไปถึงเซซาเดคาซาเดครับที่ตอนแรกเป็นเพียงแค่ตัวสำรองก็น่าจะได้สตาร์ทตัวจริงแต่ว่าคาดเดาได้ยากขณะที่มิคาโลมูดริกเนี่ยที่ฟอร์มดีในเกมนัดที่แล้วก็มีโอกาสที่จะเริ่มจากการเป็นตัวสำรองแล้วก็ให้เจ้าหนูเดียโกโมเรราได้ลงเล่นนะครับ ไปดู line up ที่คาดหน่อยครับฝั่งของเชลซีเนี่ยประตูน่าจะเป็นเกป้าเหมือนเดิมนะครับหลายคนลุ้นว่าจะเป็นกาเบรียลซาโลนีน่านะฮะเกมรับ back four ครับน่าจะสตาร์ทที่มาร์คูคูเรยาบ้างสลับเพราะว่าชิเวลได้เล่นเป็นตัวจริงในเกมนัดที่แล้วนะครับเซนเตอร์จะเป็นชาโลบากับซิลวานะครับแล้วก็อาจจะโยกลุยส์ฮอลไปเล่นทางขวากลางเนี่ยน่าจะเป็นเอนโซเฟรนเดสได้จับคู่กับทางเซซาเร่คาซาเดครับแล้วก็มีคานี่ชุกูเมกาเล่นเป็นตัวรุกนะริมเส้นทางซ้ายเป็นทางดิโกโมเรราขวาเป็นราฮิมเซอร์ลิงแล้วก็นิโคลัสแจ็กสัน ก็เป็นหน้าตัวเป้านะครับ แต่ว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่เป็นการคาดการณ์นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าไม่จำเป็นต้องไปใช้ลูอิสฮอลเล่นทางขวานะครับ ผมว่าจะเริ่มจาก มาโลกุสโตหรือแม้กระทั่งริสเจมที่เดินทางไปสมทบแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้สตาร์ตตัวจริงนะฮะ แต่ว่าในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยอย่างทางเอนโซ เฟอร์นันเดสกับเซซาเร่ คาซาเดมีความเป็นไปได้สูงครับ เพราะว่าทั้งสองคนเป็นตัวสำรองในเกมกับไบรตันที่เหลือเนี่ยผมว่าทางฝั่งของโปเชติโน่เนี่ยอาจจะ drop ชุกวูเมกาบ้างนะครับ เพราะว่าโอ้ฟอร์มไม่ดีเลย หรืออาจจะให้เอ็นคุนคูสตาร์ทจากตำแหน่งตัวรุก แล้วก็ขวาเนี่ยอาจจะเป็นโนนี่มาดูเอเก้บ้างก็ได้นะครับแหมเพราะว่าสเตอร์ลิงก็เกมนัดที่แล้วไม่ดี เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยเป็นการคาดการณ์นะครับ ซึ่งโอ้โหอาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมดทีเดียวนะฮะ คู่นี้เนี่ยผมว่ายิงกันเยอะแน่นะครับ เพราะว่าเราเห็นซัมเมอร์ซีรีส์นะครับ แล้วก็ผมได้ดูเกมนิวคาสเซิลที่เจอกับวิลล่าเนี่ยเกมรับเหมือนยังไม่เข้าที่เข้าทาง แล้วก็เเหมือนเป็นบอลที่ในรายการนี้นะฮะ เขาเน้นความสนุกสนานครับ ไม่ได้เน้นที่โอ้เกมรับเหนียวแน่นหรือความเข้มข้นของเกมที่มันเหนียวแน่นแบบ ความเข้มข้นจัดๆไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันจะเป็นเกมที่เกมรับอาจจะไม่ได้เหนียวแน่น แล้วก็เรียกว่าไม่ค่อยได้ระวัดระวังกันเท่าไหร่ ผมว่าจะมีการยิงกันเยอะครับ อาจจะแบบ สองสอง หรือไม่ก็ สามสาม นะครับ เพราะว่านิวคาสเซิลนัดก่อนหน้านี้ก็เสมอมาแบบโอ้สุดมันเลย เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมอยากให้แฟนเชลซีเนี่ยจับตาดูแผนการเล่นในระหว่างเกมครับ ที่อาจจะสตาร์ทด้วย สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วก็ในระหว่างเกมอาจจะมีการ swap เปลี่ยนแผนเป็นหลัง สาม บ้างนะครับ โดยที่อาจจะได้เห็นเอเอนแมสเทนขึ้นไปเล่นตัวบนอีกเหมือนเดิม หรืออาจจะได้เห็นมาร์คูคูริยาเล่นเป็น invert fullback ลักษณะแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเราค่อยๆดูวิธีการเล่นแล้วก็จับตาดูนิโคลัสแจ็กสันที่โอ้โหมี energy กับเกมเยอะมาก ฟอร์มดีด้วยนะครับ รวมไปถึงเอ็นคุนคูครับ หลายคนอยากเห็นเอ็นคุนคูจับคู่กับนิโคลัสแจ็กสันซึ่งผมก็อยากเห็นแบบนั้นเหมือนกันจะดูว่าถ้าทั้งคู่ได้มีโอกาสเล่นด้วยกันนานๆเนี่ยมันจะเข้าขากันหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผมมองว่ายิงกันเยอะแน่ครับ แล้วก็ มีโอกาสออกเสมอสูงมากๆ เพราะว่าผมว่านิวคาสเซิลร่างกายน่าจะเริ่มเข้าที่จากเกมนัดก่อนหน้านี้มาพอสมควรนะครับ เกมกับวิลล่านี่ผมเห็นได้มีโอกาสดูโอ้โหนักเตะหลายคนยังอืดๆอาดๆกันอยู่เลยนะฮะส่วนเชลซีเนี่ยก็น่าจะมีตัวเลี้ยงกินตัวเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเอรามูดริกนะครับหรือแม้กระทั่งตัวอย่างสเตอร์ลิงนะฮะผมเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่เป็นการทดสอบระบบทีมมากกว่า อย่าไปซีเรียสกับผลการแข่งขันครับ เราดูระบบการเล่นดู energy ของผู้เล่นเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าคู่นี้ผมว่าเชลซีเกมรุกน่าจะมีความมั่นใจขึ้นเยอะ ผมว่านิโคลัสแจ็กสันน่าจะทำประตูได้อีก รวมไปถึงมิเคโลมูดริกก็น่าจะฟอร์มดีนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมฟันธงว่ามีโอกาสออกเสมอ สองสอง หรือไม่ก็ สามสาม น่าจะยิงกันเยอะนะครับ ก็โอกาสเสมอสูงมากๆนะฮะเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรนะฮะก็ลองคอมเมนต์สกอร์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าจะ Super Sticker Super Thanks เพื่อเป็นการขอบคุณหรือสนับสนุนก็ยินดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ